น้องเบนซ์ ข้าวขวัญอยู่กับเราสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
โอ้โห จากเพลงไวรัล สิบ ล้านวิว
ใช่ค่ะ
คิดดีไม่ได้เลย ไม่ได้เลยอ้าวเอ
<chuckles> เออ
เออ
อมาเพลงใหม่แล้วเนาะ
ค่ะ
เออ เพลงนี้ชื่อเพลง
เอ่อ ชื่อเพลงว่า Fake News ค่ะ
อือหือมายังไงเพลงนี้จ๊ะ
ใช่ ก็เราจำลองสถานการณ์เมื่อเราต้องถูกตกอยู่ในสถานการณ์ที่ถูกเมาท์มอยแม
จ้ะ โอ้
่
<laughs> เออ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 
เออ คือแบบจริง
ย
ๆ แล้วสมัยนี้การถูกเมาท์มอย หรือว่าการพูดถึงมันเป็นเรื่องปกติเนาะ เราก็เหมือนหยิบประเด็นมาว่าแบบ
อ่า
อุ๊ย ฉันสวยจนถูกเมาท์มอย เ
อ๋อ
เออ
ออ
มอง
เออ
อะไรแบบนี้ใช่
โลกในแง่ดีถ้าเราไม่สวยเขาจะมาเมาส์เราทำไม
ใช
อิจฉาเราอะเด้อะไรอย่างงี้ใช่
่ <laughs> มันก็
เออ
ไหม
มันก็จะเป็นเรื่องประมาณว่าแบบเรื่องที่เธอรู้อะ ฉันทำมากกว่าที่ ที่เธอรู้อีกนะ
โอ
เอ
อะไรอย่างเงี้ยเออ
้สับไป
อ
เป็นการตอบกลับแบบนั้นค่ะ <chuckles>
เลย เออแล้วในทุกๆครั้งเนี่ยน้องเบนก็คือจะเต็มที่กับโปรเจกต์ของตัวเองมาก
ค่ะ
ค่ะ
เลยเนาะสำหรับเพลงนี้ทำอะไรบ้าง
อุ๊ย ทำทุกอย่างเหมือนเดิมค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ
ต้อง <laughs>
ก็เรา เรา เรา in detail มันเยอะขึ้นด้วยความที่ว่ารอบเนี้ย
จ้ะ
costume เรา สิบสาม ชุด
อื้อหือ
ใช่
ฮะ
สิบสามชุด
เดี๋ยวนะเพลงที่แล้วกี่ชุดแปด
เพลงที่แล้ว
เท่าไหร่ มีนางเงือกมีอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย
เพลงที่แล้ว เพลงที่แล้ว สี่ ชุด
โอ้เหรอ
สี่ห้า ชุด แต่รอบนี้เราก้าวกระโดดมาเลยขึ้นมาเป็น สิบสาม ชุดค่ะ
เฮ้ยหนู
เพลงหน้าพี่ไม่กล้าคิดละเบน
เบนร้อยชุดแล้ว
อ๋อแล้วแล้ว นี่โอ้โหแล้วหนูมาจากไหนจ๊ะแบบไอเดียหรือว่าแรงบันดาล
เพลงหน้า
เอ่อ จริงๆ
ใจ
เออ
เรา work ร่วมกันกับทีมที่เป็น production ด้วย ก็คือพี่ที่เป็น
จ้ะ
director พี่วีเนี่ย ตัวที่เป็น เอ่อกำกับเลยเนี่ย
อ่ะฮะ
ก็คือบินไปกับทีมสไตลิสต์เพื่อไปดูชุดจากเวียดนามมาด้วย
หา
เรา เราเหมือนไปหยิบบาง บาง piece ของเขาที่มันเป็นเด่นๆนะคะ
ค่ะ
เราก็เหมือนเอามาใส่
ค่ะ
คือใน ใน ในเพลงอ่ะมันจะมีทั้งแบรนด์เวียดนามแบรนด์ไทย
จ้ะ
แล้วก็แบรนด์แบบทางยุโรปด้วย
ค่ะ
คือหลายแบรนด์มากๆ
โอ
เราเอามา
้
mix and match กันให้มันเป็นแบบชุดใหม่ด้วย มี custom เพิ่มด้วยค่ะ
อ๋อแล้วแล้วธีมที่เราวางเอาไว้คืออะไรล่ะ
จริงๆมันคือ
ทำไมมันถึงต้องมา
มันคือ Miji World ก็คือหมายถึงว่าเป็นแบบโลกของฉันที่ฉันสร้างขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืม
เหมือนคือในใน เอ็ม วี มันก็จะดูเหมือนเกมเกมนิดนึงเนาะ ก็คือเหมือนเราอ่ะเป็นตัวละครที่อยู่ในสังคมโลกคนป๊อปเออคือความแฟชั่นก็คือจะจะบ่งบอกว่าแบบฉันเนี่ยเป็นแบบสาวแฟชั่นนะ
จ้ะ อืม
ชอบแต่งตัวชอบ
อือหือ
เออ
สวยงามอะไรเงี้ย ก็เลยเป็นการถูกเมาท์มอย เพราะว่าฉันเป็นเหมือนตัวเด่นที่อยู่ในโลกนี้
อ๋
เอ
อ๋อเอาจริงๆ
อ
อใช่ค่ะ
มีความมีความเป็นเบนซ์อยู่ในนั้นด้วยเลยถูกไหม
ใช่ค่ะ
เออหรือว่าอยากจะสื่อสารอะไรหรือเปล่าสำหรับคนที่แบบว่าเฮ้ยถูกเมาส์อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็จริงๆแล้วมันเป็นมันเป็นเรื่องที่แบบ
เด็กเจนนี้เขาคิดยังไงอ่ะ
มันมันเออเด็ก <laughs> จะพูดยังไงดี ก็การถูกเมาท์มอยไม่ใช่เรื่องที่ผิด เอ
เออ
อ จริงๆเราอยู่สวยๆแบบถูกเมาท์มอยได้ไม่มีไม่มีปัญหา
เออ
อ่าบางคนแบบว่าหุยถูกเมา
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ อืม
รู้สึกแบบเสียใจเอาถ้าสมมติรุ่นรุ่นแม่อย่างเงี้ย
เออ
อืม
แม่ก็อุ้ยทำไมเธอมาเมาฉัน
กังวลกังวลเขาจะคิดถึงเรายังไงนะแต่ถ้าเป็นเบนซ์คือ
เออทำไมเขาต้องมาคิดเราไม่ดี
คือจริงๆแล้วตัวหนูก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่นะคะ แต่ว่า <laughs> แต่ว่าถ้าใน
<laughs>
character ของ เค เค บี ที่เป็น
จ้ะ
เออ
ที่เป็นน้องน้องในเพลงเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าไม่เป็นไร
จ้ะ
ฉันสวยไงเลยถูกเมาท์มอย
เอ
อ่าซึ่ง
เออ ใช่ค่ะ
อ
แน่นอนเบนต้องมาพร้อมกับท่าเต้น
ใช่ค่ะ
ถูกไหมก็สามารถไป เอ่อ challenge กันได้ ต้องไปดูที่แฮชแท็กไหน
ใช่ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะรับชม เอ็ม วี เลยก่อนอย่างแรกที่ช่อง
ค่ะ จ้ะ
YouTube Queen Label นะคะก็จะมีท่าเต้นอยู่ในนั้น
อือฮึ
แล้วก็ใครอยากจะร่วมเต้นหรือว่าร่วมสนุกเนี่ยสามารถไปร่วม challenge กันได้ที่ TikTok เลย ก็คือ Hashtag เลยค่ะ
อ่าฮะ
เป็น Fake News เค เค บี Challenge ค่ะก็ไปร่วมเต้นร่วมจอยกันได้
จ้ะ โอ้โห
ถึงจะเต้นไม่ได้สามารถ lip sync หรือว่าใช้เพลงของหนูก็ได
เอ
เออ ไหน
้
ๆ มาแล้วขอฟังแบบท่อนฮุกนิดนึงได้ไห
อ นิดนึงนิดนึง
อุ้ยได้เลยค่ะ
ม
โอเคค่ะ
เออ
มาค่ะ ร้องพร้อมกันเลยนะคะทางบ้าน โอเคค่ะ
<laughs>
หาอะไรเรียกว่าอ่อยที่โดนเอาไปเมามอย ที่รู้นะเรื่องไม่จริง เรื่องจริงฉันทำละไง I ก็แค่ fake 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 news ฟังแล้วก็ชิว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 แค่จะคนเดียวเข้าใจ นี่ก็อแล้ว
เฮ้ยเก่
เออ น่ารักอ่ะ
<laughs>
ง เฮ้ย
ค่ะ
แล้วนี่ร้องสดนะ
นี่ขนาด ใช่ แล้วไม่ได้เตรียมก่อนด้วยนะ
จ้
ค่ะ
เออ ไปดูกันได้อาย้ำอีกที
า
เอ็ม วี ดูที่ไหนนะจ๊ะ
ค่ะ ก็อย่าลืมไปดู เอ็ม วี ของเบนนะคะ ได้ทางช่อง YouTube ของ Queen Label นะคะและฟังเพลงของหนูได้บนทุกแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเลยค่ะ
อือฮึ
Search เบนซ์ ข้าวขวัญหรือว่า Fake News ค่ะ
เออ
นี่ fake news อ่า
Fake News ใช่ค่ะ
สักกี่ล้านวิวดีจ้าเพลงนี้
เฮ้ยแต่ตอนนี้เสียงตอบรับดีมากนะ
อุ๊ย
นะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ จริงๆ ไม่คาดหวังแค่เพลงนี้เป็นเพลงโปรดของทุกคนใน playlist ก็ดีใจแล้วค่ะ
น่ารัก
เนอะเห็นว่าตอนนี้ใกล้ล้านแตกแล้วนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ป่ะออกมาไม่กี่วันเองใช่ไหมรู้
ใช่ค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
เอออยากจะบอกอะไรกับแฟนเพลงที่น่าจะเป็นแฟนประจำของเบลละมั้ง
ก็ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับการตอบรับอย่างดีนะคะ ก็จะตั้งใจผลิตผลงาน แล้วก็หวังว่าทุกๆเพลงของเราเนี่ยจะเป็นเพลงโปรดของทุกคนใน playlist นะคะ
เออแล้วเราจะได้มีเพลงชงเพลงช้ากับเขาไหม
อุ๊ย ก็มีอยู่แล้ว เออ
เ
ต้อง
เออ
ออ
รอดูค่ะทั้งปีนี้แล้วก็ปีต่อไปค่ะ
นะจ๊ะแต่ฝากฝากเพลงนี้ก่อนเนาะ
ค่ะ
Fake News นะ
Fake News
จ้า
คะ ขอบคุณน้องเบนด้วยค่
ขอบคุณค
ขอบคุณค่
ะ
่ะ
ะ